สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ บุษบาแม่ม่ายหัวใจแกร่งตอนที่สองร้อยสี่สิบห้าอินเดียอ่านโดยนุไอศูนย์ มินิบอกมิกกี้ว่าเธอเคยฝันว่าอยากมีครอบครัวเล็กๆที่มีความสุขและตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วความฝันกำลังจะเป็นจริงแล้วทำไมเธอจะต้องจากไป มินิพูดต่อไปว่ามิกกี้กับพรีทอยู่ที่พาเทียลาก็หางานทำได้เธอก็หาได้เช่นกันมิกกี้ส่ายหน้ามินิพูดต่อไปอีกว่าแม่พูดถูกที่บอกว่าอยู่ที่พาเทียลาเธอก็ประสบความสำเร็จได้ มิกกี้บอกเขาไม่เข้าใจเธอเลยสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเป็นความฝันของมินิมินิบอกว่าอยากจะโบยบินให้สูงยิ่งขึ้นแล้วอะไรทำให้เธอไม่กล้าโบยบินหรือเธอกลัวจะเสียแม่ไปทำไมถึงจะทำลายอนาคตตัวเองอย่างนี้ มิกกี้ขอให้มินิคิดทบทวนให้ดีเพราะนี่คืออนาคตของเธอเอง ที่บ้านนาอีมชามิ่งเดินเข้ามาในห้องนอนพร้อมกับนาอีมชามิ่งตรงไปปลุกคาคิเชนจันแล้วเธอก็เอาโคลป้ายตาคาคิเชนจัน คาคิเชนจันโวยวายว่าเอาอะไรมาแกล้งป้ายตาเขา นาอีมยิ้มบอกโคลทำจากเขม่าตะเกียงและเนยใสจะทำให้ดวงตาคาคิเชนจันสดใส ชามิ่งยิ้มชูตะเกียงไฟอันเล็กให้คาคิเชนจันดูแล้วบอกว่าตะเกียงนี่จุดในวันดันเตรัสชามิ่งพูดถึงความหลังอย่างตื่นเต้นว่าตอนมินิเป็นเด็กเธอใช้โคลป้ายขอบตามินิมินิดิ้นแล้วรีบไปล้างตาทันทีชามิ่งหัวเราะ คาคิเชนจันพูดเสียงดังด้วยความหงุดหงิดว่ามินิทำถูกแล้วเพราะโคลอาจส่งผลเสียต่อดวงตาได้ ชามิ่งหน้าบึ้งบอกคาคิเชนจันทำให้เธออารมณ์เสีย คาคิเชนจันบอกมีแต่เขาที่ทนชามิ่งได้ ชามิ่งบอกถ้าเป็นอย่างนั้นก็เอาเธอไปปล่อยให้หลงทางในป่าสักแห่งก็แล้วกัน นาอีมจึงพูดขึ้นว่าสองคนนี้เถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องจริงอย่างที่เขาว่ากันว่าคนแก่จะกลับเป็นเด็กอีกครั้งนาอีมบอกกับคาคิเชนจันว่านี่เป็นเรื่องดีโคลจะช่วยให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายแล้วนาอีมยังพูดต่อไปอีกว่าชามิ่งรักคาคิเชนจันมากเธอเตรียมโคลไว้ให้ตั้งแต่เช้าตรู่ชามิ่งทำหน้าเงางอน นาอีมบอกให้คืนดีกันซะ คาคิเชนจันยิ้มบอกขอบคุณนาอีมในทุกๆเรื่องและเราสองคนจะไม่มีวันแก่แล้วเขาก็หันไปถามชามิ่งว่าจริงไหม ชามิ่งที่ยืนทำหน้าเงางอนก็ค่อยๆยิ้มตอบว่าจริง คาคิเชนจันถามชามิ่งว่าได้ให้ของขวัญเทศกาลดิวาลีแก่นาอีมหรือยัง ชามิ่งยิ้มบอกเธอเกือบลืมแล้วก็รีบไปหยิบของขวัญมาส่งให้นาอีม นาอีมบอกไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรให้เธอ คาคิเชนจันบอกชามิ่งตั้งใจจะซื้อของชิ้นนี้ด้วยเงินที่หาได้เดือนแรก นาอีมจึงยอมรับของนั่นไว้แล้วต่างฝ่ายต่างก็อวยพรให้กัน ที่บ้านหนุมานหนุมานกับลาลาช่วยกันปัดฝุ่นอย่างขยันขันแข็งโดยบุษบายืนสั่งการ ลาลาบอกหนุมานว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาจะดีกว่าหนุมานเป็นนายตำรวจไม้กวาดไม่เหมาะกับหนุมาน หนุมานทำหน้าเลิกลักหันไปมองบุษบาเมื่อเห็นว่าเธอไม่ได้มองมาทางพวกเขาหนุมานก็กระซิบบอกลาลาว่าผู้หญิงอันตรายมากอยู่ต่อหน้าพัญญาเขาไม่มีปัญหาในบ้านพัญญาเป็นหัวหน้านายตำรวจพวกเธอจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าระดับบนสุดลาลายิ้มบุษบาหันมาเห็นหนุมานกับลาลายืนคุยกันเธอก็ถามว่าทำไมพวกเขายังยืนคุยกันอยู่ไม่รีบทำความสะอาดบ้านเราต้องทำความสะอาดบ้านทั้งหมดเมื่ออย่างนั้นพระแม่ลักษมีจะผิดหวัง หนุมานยิ้มหันไปถามลาลาว่าเข้าใจไหม ลาลาตอบรับบุษบาจึ๊ปากอย่างไม่ได้อย่างใจเธอเดินไปหยิบไม้กวาดที่วางอยู่กับพื้นหนุมานรีบแย่งไม้กวาดจากเธอแล้วบอกว่าเขาจะจัดการเองเขาเคยบอกแล้วว่าให้เธอทำเรื่องอื่นอะไรที่ต้องใช้แรงเขาจะจัดการให้ บุษบาบอกนี่ก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเธอทำได้ หนุมานจึงถามบุษบาว่าแล้วร้านของเธอล่ะ บุษบาตอบว่าเธอเคยบอกแล้วว่าเธอไม่สนใจร้านแล้วจริงๆแล้วเธอชอบทำงานบ้านมากกว่า บุษบาถามหนุมานว่าเขาชอบถามเรื่องนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หนุมานบอกไม่มีอะไร บุษบาจดรายการให้หนุมานไปซื้อของขณะที่ลาลาอยู่ช่วยทำความสะอาดบ้านต่อลาลาถามถึงมินิบุษบาบอกก่อนหน้านี้มินิเคยช่วยเธอทำความสะอาดบ้านในช่วงเทศกาลแต่ตอนนี้มินิไม่สนใจแล้วมินิบอกเธอว่าตอนนี้มีหนุมานช่วยแล้ว และบุษบาก็พูดต่อไปว่าแต่มินิก็ยังเด็กเกินไปที่จะทำความสะอาดพวกนี้ได้ที่ร้าน Patiala Babes มินินาอีมและพนักงานช่วยกันทำความสะอาดร้านโดยมินิพูดถึงบุษบาอย่างสนุกสนานว่าทุกปีแม่จะยุ่งอยู่กับการทำความสะอาดบ้านแล้วก็พลอยทำให้เธอยุ่งไปด้วย ดูเหมือนแม่จะมีความสุขกับการทำความสะอาดบ้าน นาอีมพูดขึ้นว่าแต่อย่างน้อยบุษบาก็ควรมาดูแลร้านบ้างใช่ไหม ร้านควรทำความสะอาดในช่วงเทศกาลควรมีการบูชาเทพอย่างน้อยบุษบาก็ควรคิดถึงเรื่องนี้บ้าง มินิหน้าจ๋อยแล้วบอกว่าอย่าเพิ่งไปเร่งรัดแม่มากนักสักวันแม่จะเข้าใจและเธอกำลังรอวันนั้น นาอีมกุมมือมินิและอวยพรว่าขอให้การรอคอยของมินิสิ้นสุดลงในไม่ช้า มินิตอบเธอก็หวังเช่นนั้น มินิกลับมาบ้านด้วยสภาพมอมแมม บุษบาดุมินิว่าไปทำอะไรมา มินิจึงบอกว่าเธอไปทำความสะอาดร้าน มินิพูดต่อไปว่าแม่เคยบอกเธอว่าในวันเทศกาลทุกอย่างจะต้องสะอาดถึงจะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง มินิจะขอตัวไปอาบน้ำแต่บุษบาดึงเธอไว้แล้วตำหนิว่ามินิทำตัวเหมือนเด็กติดของเล่น ตอนนี้มินิกำลังติดร้าน มินิบอกอย่าเอาร้านไปเปรียบกับของเล่นเลย ร้านเป็นความรับผิดชอบของเธอ ซึ่งก่อนหน้านี้ร้านเป็นความรับผิดชอบของแม่ด้วย แล้วร้านก็เคยเป็นความหลงไหลของแม่ด้วย บุษบาพูดตัดบทว่าช่างเถอะ แล้วบอกให้มินิรีบไปอาบน้ำ หนุมานไปซื้อตะเกียงน้ำมัน อีกไม่นานก็จะกลับ เราจะทานอาหารกลางวันด้วยกัน มินิพยักหน้าสีหน้าเศร้าๆ แล้วรอยยิ้มก็ค่อยๆปรากฏบนใบหน้ามินิ เธอตรงเข้ากอดแม่พร้อมกับพูดว่าสุขสันต์วันดิวาลี บุษบาดุมินิว่าให้อยู่ห่างๆเธอ ตัวมินิสกปรกมาก แต่เธออาบน้ำเรียบร้อยแล้ว มินิไม่ฟัง เธอโผล่เข้ากอดแม่อีกครั้ง ทำให้บุษบาหัวเราะ มีข้อความเข้าโทรศัพท์มินิแจ้งว่าพาสปอร์ตจะส่งถึงเธอวันนี้ มินิอึ้งไปจนบุษบาต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เธอขอดูข้อความในโทรศัพท์ มินิยิ้มแซงพูดว่าเพื่อนส่งข้อความมาไม่มีอะไร แม่จะมาขอดูข้อความของเพื่อนเธอได้อย่างไรกัน มินิหัวเราะรีบเดินขึ้นชั้นบน ที่สำนักงานคาตริกัมโมกำลังบ่นคาตริที่ไม่ยอมจ้างคนมาช่วยทำความสะอาด คาตริบอกถ้าจ้างลูกจ้างก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายอย่าง ที่นี่เป็นแค่สำนักงานเล็กๆ เราช่วยกันทำความสะอาดก็ได้ กัมโมจึงยัดไม้กวาดใส่มือคาตริให้เขาปัดหยากไย่เอง คาตริบ่นผู้หญิงสมัยนี้ใช้สามีทำงานบ้าน ทำแบบนี้มันมากเกินไป กัมโมหันมาถามคาตริว่าบ่นอะไรหรือเปล่า คาตริละล่ำละลักบอกเขาไม่ได้บ่น เขาไม่กล้าบ่นอยู่แล้ว บุรุษไปรษณีย์นำธนาณัติมาส่งให้คาตริแล้วถามหาบ้านหนุมาน คาตริถามมีเรื่องอะไร บุรุษไปรษณีย์บอกมีเอกสารสำคัญของทางราชการ ส่งถึงบ้านหนุมาน กัมโมจึงบอกทางให้เขา บุรุษไปรษณีย์เดินออกไป คาตริรีบเดินตามไปด้วยบอกกัมโมว่าเขาจะพาบุรุษไปรษณีย์ไปที่บ้านหนุมาน เขาอยากรู้ว่าเอกสารสำคัญที่ว่าคืออะไร คาตริเดินนำบุรุษไปรษณีย์มาที่หน้าบ้านหนุมาน เขาพยายามถามว่าเป็นเอกสารอะไร บุรุษไปรษณีย์บอกเป็นพาสปอร์ตจ่าหน้าถึงมินิบุษบา คาตริรู้สึกประหลาดใจ แล้วเขาก็บอกว่าให้ส่งเอกสารให้เขา เขาจะเอาไปส่งให้เอง พร้อมกับยัดเงินใส่มือบุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์บอกเขาต้องส่งเอกสารถึงมือผู้รับ แล้วยังต้องขอเลขบัตรประชาชนอีกด้วย คาตริหัวเราะแล้วยัดเงินใส่มือบุรุษไปรษณีย์เพิ่มอีก แล้วบอกว่าเพิ่มเป็น หนึ่งพัน รูปี มิกกี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแถวนั้นได้ยินและเห็นการกระทำของคาตริเขาจึงเดินเข้าไปทักคาตริและเอาเงินใส่มือบุรุษไปรษณีย์พร้อมกับบอกว่าเขาเป็นเพื่อนมินิเขาเซ็นเอกสารให้ก็ได้ไม่ใช่ปัญหา บุรุษไปรษณีย์พูดเสียงดังใส่ทั้งสองคนว่าคิดว่าเขารับสินบนหรืออย่างไรแล้วเขาก็คืนเงินให้ทั้งสองคนแล้วเดินไปยังบ้านหนุมาน คาตริมองตามหลังบุรุษไปรษณีย์และพึมพำกับตัวเองว่าเขาอยากจะเป็นคนเอาพาสปอร์ตไปมอบให้บุษบาเองเขาจะได้สัมผัสมือเธอและจะได้ถามบุษบาว่าเธอกำลังจะส่งมินิไปหาพ่อที่ต่างประเทศใช่ไหมเธอดูแลมินิไม่ได้ใช่ไหมมิกกี้ทำหน้าเบ้แล้วเดินห่างออกไปเขาโทรบอกมินิว่าบุรุษไปรษณีย์กำลังจะไปส่งพาสปอร์ตที่บ้านเธอ เขาช่วยให้รอดพ้นจากเงื้อมมือคาตริแล้วให้เธอรีบมารอที่ประตูบุรุษไปรษณีย์กำลังจะกดกริ่งแล้วอย่าให้แม่เธอเป็นคนรับเอกสาร คาตริแอบยืนฟังอยู่ข้างหลังมิกกี้เขาถามมิกกี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่มินิกำลังจะหลบหนีจากแม่ใช่ไหมเขาบอกว่าหากต้องการห้องพักคาตริพูดยังไม่ทันจบมิกกี้ก็ว่าคาตริว่าน่าขยะแขยงแล้วเดินจากไป คาตริตะโกนตามหลังว่าเขายินดีให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคู่รักแล้วคาตริก็เดินร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีกลับไปที่สำนักงาน ที่บ้านหนุมานมินิค่อยๆย่องออกจากห้องทั้งๆที่ยังอยู่ในชุดคลุมอาบน้ำแต่แค่เปิดประตูเดินออกมาได้เพียงไม่กี่ก้าวเสียงบุษบาก็ดังขึ้นมินิสะดุ้งบุษบาถามว่ามินิจะใส่ชุดนี้ไปไหนให้รีบกลับเข้าไปเปลี่ยนชุดมินิยิ้มแย่ๆแล้วบอกว่ามีคนกำลังจะมาเธอจะลงไปข้างล่าง บุษบาบอกแต่ไม่เห็นมีใครกดกริ่งประตูมินิทำหน้าเหวอแล้วบอกว่ากริ่งกำลังจะดังแล้วกริ่งประตูก็ดังขึ้นมินิรีบวิ่งลงไปบุษบาแปลกใจว่ามินิรู้ได้อย่างไรว่ากริ่งประตูจะดัง บุรุษไปรษณีย์นำเอกสารมาส่งให้มินิซึ่งบุรุษไปรษณีย์ขอดูบัตรประชาชนและให้เธอเซ็นรับเอกสารแต่ยังไม่ทันเสร็จเรียบร้อยเสียงบุษบาก็ดังขึ้นว่าใครมามินิ มินิสะดุ้งสุดตัว อธิบายคำศัพท์โคลบ้างก็เรียกกาจาวเป็นเครื่องสำอางที่ใช้กันมากว่าพันปีมีลักษณะเป็นผงใช้สำหรับเขียนคิ้วขอบตาและทาขนตาให้ดำยาวไม่ใช่เฉพาะประเทศอินเดียเท่านั้นที่นิยมใช้โคลแต่ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศแถบตะวันออกกลางเมดิเตอร์เรเนียนยุโรปตอนใต้แอฟริกาแม้แต่คลีโอพัตราแห่งอียิปต์ก็ยังใช้ โคลมีส่วนผสมของผงถ่านบดกับแร่สเตปไนท์ผสมเนยผู้ชายสมัยก่อนก็นิยมทาโดยเชื่อว่าสามารถไล่ภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามาทำร้าย ในอดีตที่เก็บจะทำจากทองเหลืองและมีก้านทองเหลืองไว้จิ้มผงมาปาดขอบตาอาจกล่าวได้ว่าโคลเป็นต้นกำเนิดของอายไลเนอร์ที่ผู้หญิงนิยมใช้ในปัจจุบัน ในปัจจุบันพบว่าผงสีดำของโคลมีส่วนผสมของโลหะหนักคือตะกั่วและพลวงส่วนในน้ำมันดินมีองค์ประกอบของสารก่อมะเร็งทั้งมะเร็งผิวหนังและปอดดังนั้นการใช้งานจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษและควรซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้น จบตอนที่สองร้อยสี่สิบห้า สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่วยกันแชร์ด้วยนะครับหากมีโฆษณาแล้วไม่ยาวจนเกินไปอย่ากดข้ามโฆษณานะครับดูสักครู่ก็ยังดีครับจะได้เป็นแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับแล้วส่งข้อความมาคุยกันนะครับขอบคุณมากครับ